โทษทีครับท่านผู้ชม สวัสดีเน็กนฤพลด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าไม่เจอหน้ากันนานเลยสายเมา โทรศัพท์ค้างเมื่อกี้ จอมันเป็นสีดำ วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอก รอฟังเพลงนะ ที่จริง เราคิดว่าเราจะอัดเพลงห้าเพลงรวดเลยวันนี้ ไปไปมามาอัดได้สองเพลงแล้วเราก็หิวข้าวก่อน ก็เลย อ้อนป่านนี้บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาอัดปันหลังก็ได้อัดแค่สองเพลงก่อน วันนี้ตรงกับงานเดี่ยวงานแรกใช่ใช่ใช่งานเดี่ยวงานแรกที่อีซูซุที่ไป ไปคนเดียวด้วยตอนนั้นอืม แป๊บๆก็ผ่านมาไวเหมือนกันเนาะ เฮ้ยตกใจ โอ้ย โอ้ย
แม่ แม่เนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน
แม่เขาก็ตกใจเมื่อกี้
แม่ แม่
โอ้ย
แม่มาหาโทรศัพท์แม่ว่า มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแม่ไม่รู้ว่าน้องปายมันไลฟ์สดแล้วแม่ก็เลยบอก หรือว่ายังไงตอนนี้
แม่ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ตกใจมาก
เออมาขวัญนะมานะขวัญนะ
มานะขวัญเอ้ยมาเร็วขวัญเอ้ย
แล้วเห็นกระเป๋า
ปลดเลย กระเป๋าแม่ท่วมบ้านเลย ผมเริ่มดำแล้วข้างในดำหมดแล้ว แต่ทำเองครับ มานะขวัญเอ๋ย ใช้นี่มาเบนยังยังไม่ได้ใช้เลยครับ จ่ายค่าเน็ตหรือยังยังไม่จ่ายครับ วันนี้จะไปดูมาตาต่ออยู่เนี่ย ตามไม่ทันสักทีดูทีไรก็หลับ ดูทีไรก็หลับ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 ดูไม่จบสักที ธุรกิจ CNP ก็ได้อุดหนุนหรือยังใกล้แล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระหว่าง การ ออกแบบโลโก้ใกล้เสร็จแล้วออกแบบโลโก้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราก็เหลือแพ็กเกจแล้วก็กล่องใส่ ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ก็อาศัย ดูงานเยอะๆอาศัย เอาตัวเองลงไปในนั้นเยอะๆวายเหรอไม่ใช่วายครับแต่แพ็กเกจตัวนี้อ่ะทั้งแพ็กเกจทั้ง รสชาติในสิ่งที่ จะผลิตออกมามันบ่งบอกถึงความเป็นปายหมดเลย แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจในความที่มันเป็นปลายมัน มันเรื่องมากหน่อยอยู่แล้ว มันก็เลย ถือว่า ต้องละเอียดอ่อนหน่อย ก็รอดูว่าแบรนด์ของเรา ในเครือของ ซี เอ็น พี มันจะมี Product อะไรบ้าง ก็ก้าวแรกอะ ฝันให้ไกลแล้วก็ไปนอน กินได้ครับ มีแอลกอฮอล์ไหม ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ ทีแรกเราว่าจะทำเป็นแอลกอฮอล์ขายนี่แหละ แล้วเราก็ ดึงกลับมาก่อน ดึงสติกลับมานิดนึง ถ้าแอลกอฮอล์มันจะต้องตีตลาดเยอะ หรือไม่เราก็ต้องทำ ร้านเหล้า หรือว่าเป็นร้านเบียร์ที่มันเป็น เป็น เป็นเหล้าของเราเอง เป็นเบียร์ของเราเอง พวกเบียร์คราฟต์แบบเป็นสูตรเป็นสูตรนะ เราก็เลยดึงตัวเองกลับมาก่อน แชทหนักขวาเป็นยังไงบ้าง สนุกดีอะ มันเหมือนว่า คอยส่งรายงานตลอดอะไรแบบนี้ มีอะไรให้เล่น เยอะแยะในบอดแคสต์เหรอ เขาเรียกบอดแคสต์ใช่ปะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่ามันคืออะไร ตอนนี้ไปก็ลุ้นเหมือนกัน ลุ้นในสิ่งที่ตัวเองทำอะ มีคนตอบถูกไหม ไม่บอกครับ ให้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เอ้ย ไม่ถึงหรอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป อาศัยความ ความเป็นปลายใส่ความเป็นปลายลงไปเยอะๆเวลาที่ เป็นคนที่แบบคิดอย่างนี้นะ ถ้าชอบก็คือจะทำในสิ่งนั้น ทำแล้วก็จะใส่ตัวเองเข้าไปเยอะๆคิดคิดว่า ทำในสิ่งที่เราชอบวันพรุ่งนี้ตื่นมาเราก็ยังชอบมันอยู่วันต่อๆไปเราก็ยังรักที่จะทำมันต่อไปแต่ถ้า จิบหยิบอะไรมามาสักอย่างแล้วเราไม่ชอบแต่เราฝืนฝืนทำไปเรื่อยๆมัน มันดูไม่มีความสุขเราก็เลยเลือกทำในสิ่งที่เราชอบขึ้นมาก่อน ก็ถือว่าเป็นการเดินทางอีกขั้นหนึ่งของเด็กกระโปรงคนหนึ่ง น้ำแร่มีแผนครับมีแผนมีแผนที่จะทำอยู่แต่ ลองไปคุยกับโรงงานแล้วมัน มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลา ผลิตทำนาน เพราะว่าเราชอบ เราชอบที่แรกเราอะ ไปอยู่ที่เชียงใหม่เราชอบกินน้ำใบเตยน้ำแบบว่า น้ำในขวดที่มันมีกลิ่นใบเตยลงไปด้วยอ่ะ เราก็เลยอยากลองทำตัวนั้นดูพอไปศึกษาเข้าจริงๆดูเหมือนอะไรทุกอย่างมันซับซ้อนมันยากขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติเราได้เป็นแพ็กเกจอะไรมาแล้วเราทำการขนส่งยาก เราตีตลาดออกไปยาก เราก็เลยอ่ะพักไว้ก่อนสักแป๊บเดี๋ยวเรามาลองจับอะไรที่มันง่ายๆดูก่อน ก็ค่อยกระจายไปในแบรนด์ CNP หนึ่งแบรนด์จะมี เขาเรียกผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์ ที่อยู่ในเครือของมัน เราสาโซ่เตี๋ย ไม่ครับ รอดูไปเรื่อยใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ ดูตัวใหม่ อืม ก็รอดู รอดูเป็นขั้นเป็นขั้นไปเรื่อยๆครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ราคาแรงไหม ราคาไม่แรง จับต้องได้ เน้นครอบคลุมอ่ะ ราคาเราไม่เคยรุนแรงนะ อร่อย วันที่เราขึ้นไปเชียงใหม่เราไปชิมมาแล้ว แล้วเราก็ชอบ แต่ไม่รู้คนอื่นชอบไหม แต่เราชอบ สามารถกินได้ทุกวันไหม กินได้ทุกวันครับ มีงานเปิดตัวไหม มีครับ มีงานเปิดตัวสินค้า แล้วก็ ก็ลองทำคร่าวๆเกี่ยวกับ การลงขาย มาตามห้างด้วย มีเก้าบาทซื้อได้ไหม ซื้อได้ถ้ามาซื้อกับปาย ฝันให้ไกล แล้วก็ไปนอนกันซะ โอ้ยอิ่ม เป็นผงหรือเป็นน้ำ เป็นน้ำครับ กินได้หมดไม่เกี่ยงครับ มีพรีเซนเตอร์ไหม มีป้ายปายโลนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ ใครเอาอะไรมาให้ อืม ว่าอะไรผลไม้ ทำเสื้อผ้าด้วย ก็มีอาจจะเป็น collab เขาเรียกอะไรล่ะ collab กัน Oh my god sorry.
น้ำใบบัวบกแก้ช้ำในเหรอ แตกแล้วหนึ่ง กินแล้วจะสวยไหม ใครกินก็สวยก็หล่อหมดนะครับ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขามัน มัน top of the town จานแตกยังไม่แตก <laughs> ซ่อมหล่นเฉยๆเมื่อกี้ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ส่งกำลังใจให้กับปายเสมอเลยในทุกๆการเดินทางไม่ว่าตั้งแต่ก้าวแรก อย่างที่พี่ๆทุกคนบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ปายไปออกคอนเสิร์ตแรกด้วย ที่ไปคนเดียวอะ แล้วทุกคนก็ เวลาเราคิดถึงอะไรแบบนี้เรามักจะย้อนตัวเองกลับไปในช่วงนั้นเสมอเลย ผ่านมาได้ขนาดนี้ก็คือ ก็คือ สุดยอดแล้วบางทีเราก็เผลอชมตัวเองว่าเออก็เก่งเหมือนกันนี่ ถึงถึงตัวจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ใจมันแน่ตลอดเวลาอวยพรมันเกิดทุกปีเหมือนกัน แม่มันแน่มันแน่มาตลอดอะไรแบบนี้แบบ ส่งกำลังใจให้ตัวเองพอกลับไปมองตัวเองในวันที่ใส่เสื้อคอจีนสีเขียวเข้มร้องเพลง ถูกบ้างผิดบ้างไม่ตรงคีย์เลยแต่ทุกคนก็ มันก็ยังเป็นแบบนั้นเสมอมา ที่ ทุกคนช่วยเปิดเนื้อร้องเพลงทุกคน ที่ ร่วมเดินทางไปวันนั้นก็ไปที่งานเลยทุกคนก็ขับรถไปจากกรุงเทพบ้างปีนี้ตกมาปีนี้ทุกคนก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนเดิม มันเป็นความที่ เออ ต่อให้โลกมันจะหมุนไปไกลแค่ไหนต่อให้ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ก็ยังคงจะมีคนที่อยู่กับเราเสมอ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้อยู่ดีๆมันก็แวบขึ้นมา ปายเป็นคนหนึ่งที่ จริงๆอ่ะคนคนไม่ชอบเราเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ก็คือ คนไม่ชอบเรามันก็เรื่องของเขาแต่ คนที่รักในความที่เราเป็นเราต่อให้วันนี้เราจะเป็น บุคคลทำ ธรรมดาที่ทำอะไรไม่เป็นเลยก็ยังมีคนที่ชอบเราอยู่อย่างนั้น ก็เลยศรัทธาในคนที่รักเราเสมอมา จริงๆเราตั้งแต่เด็กๆมา ตั้งแต่เราเรียน อยู่ประถมอยู่มัธยม เราชอบอ่านหนังสือพวกตึงหนืดพวกเก่งขั้นเทพอะไรพวกนี้มันก็เลยปลูกฝังเรามาตลอดว่าตึงหนืดก็เป็นคนที่ไม่เก่งคนนึงแหละ แต่ก็พยายามอ่านหนังสือเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจสอบจนประสบความสำเร็จ ศรัทธาในตัวปายนะ ขอบคุณครับ แต่แน่นอนระยะทางที่เราเดินมามันก็ต้องมีคนบุคคลที่สูญหายไปบ้าง ไม่ว่าจะหายไปด้วยเหตุผลใดอาจจะ จากเป็นหรือจากตาย แต่ปายเคยมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูดพูดถึงหน่อยเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านตะวันน้อย เป็น แม่ ขอเอ่ยชื่อว่าแม่ล่าแม่ล่า ปายก็ยังเก็บแม่ล่าไว้ในความทรงจำเสมอเพราะว่า แม่ล่าเป็นคนที่ ชอบตามไปให้กำลังใจบ่อยๆตั้งแต่งานงานวันนี้งานแรกแม่ล่าก็ไปแต่แม่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ด้วยก็เลยทำให้ เอ่อ ทำให้ แม่ไม่ได้อยู่ รอแม่ไม่ได้อยู่ดูปาย มันเป็นอะไรที่มันหนักตึ้งในหัวใจมากเลยนะช่วงนั้นเพราะว่า ปาย ปายอะรักแม่ล่าเหมือนเปรียบเสมือนแม่คนนึงเลย ที่ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้หรือไกลถ้าแม่ล่ามีโอกาสไปแม่ก็จะไปให้กำลังใจปายก่อนที่แม่ แม่จะเสีย ไปอยู่บนสวรรค์ปายส่งกำลังใจให้แม่ทุกวันเลยวันนี้แม่เป็นยังไงบ้างในในช่วงโควิดที่มัน มัน รุนแรงแล้วก็ระบาดมากอ่ะ แม่ล่าก็ไม่มีโอกาสดูปายบนเวที อีกแล้วได้ได้ดูแต่นักร้องเพี้ยนๆคนนั้นอยู่ แต่ก็เชื่อว่าแม่ล่าก็ยังมองลงมาเห็นลูกคนนี้เสมอไปยังตั้งดวงจันทร์ที่ ดวงจันทร์ที่แม่ตั้งใจทำให้ก่อนที่แม่จะเสียแม่ตั้งใจว่าจะให้วันเกิดปายไปก็ยังตั้งไว้อยู่ในห้องเลย อืม อืม แต่แม่ล่าก็จะอยู่ในใจของปายเสมอ ต่อให้มันผ่านไปนานหลายๆปีก็ยังจดจำได้ แล้วก็ตอนนั้นแม่ก็ให้ป้ายไฟปลายไว้ถือไว้ถือ คำว่ารักนะตัวสีเขียวที่ไว้ถือในในรถตู้เวลาพี่ๆทุกคน ส่ง อ่ายืนส่งเราตรงรถตู้แม่ก็ให้ตัวนี้ไปเปิดไว้ อืม มันก็เป็นการเดินทางใช่ไหมมีจากเป็นจากตาย แต่ทุกคนรู้แล้วก็จะอยู่ในความทรงจำของเราเสมอไป ต่อให้วันนี้คนที่อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ก็ยังจะคงคิดถึงอยู่เรื่อยๆเนาะ มันเศร้านะช่วงนั้นไปก็เศร้าไปเลยอะ มันดู เหมือนเราเดินทางมาด้วยกันแท้ๆแม่ก็เดินมาส่งไป ใช่บางคนก็ดีใจที่ได้รู้จักถึงจะไม่รู้จักกัน บางคนน่ะรักรักเราแม้กระทั่งที่ไม่เคยเห็นหน้าเราด้วยซ้ำ มี พี่คนหนึ่ง direct ไอ จี ไม่พี่หรือป้าคนหนึ่งไม่รู้แต่ แต่ไปอาจจะไม่ได้กดเข้าไปอ่านทุกๆอันหรอกแต่ไปจะอ่านอยู่ข้างนอกบ่อยๆ คนนั้นบอกว่า แม่รอเวลามาสี่ปีแท้ๆแม่เก็บเงินเพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตหนู แต่แม่ก็โดนโกงค่าบัตรไปก่อน นี่มันเป็นความรู้สึกแบบ เออ มันก็หนักหนักหัวใจว่าเออ คนที่ตั้งใจเก็บเงินแต่ละบาททุกๆบาท ทุกๆสตางค์มาเพื่อมาดูเราอะ แล้ววันนั้นเขาก็ไม่ได้มาดูเพียงเพราะโดนโกงเฉยๆมัน มันก็เศร้าเราอ่านเราอ่านขนาดนี้เรายังเศร้าเลย คนก็รอเจอกันนะมีโอกาสเจอกันอย่าง เผื่อไปไปเที่ยวบ่อยๆก็สามารถทักได้เลย ก็เหมือนบนดวงจันทร์หกที่ บอกทุกคน ว่า สักวันหนึ่งคุณก็ต้องลืมผม ในสักวันไม่ช้าก็เร็ว มันคือเป็นวัฏจักรของมนุษย์เหมือนกัน อยากเจอตัวจริงอีกสักครั้งมีโอกาสมาเจอกันครับผม หรือไม่ถ้าเจออยู่แถวตาม ริมฟุตบาทหรือเห็นเดินเล่นอะไรก็สามารถมาทักกันได้หมดเลย เราไปซื้อบ้านข้างๆบ้านเราอยู่ท้ายซอยแล้วไม่มีข้างๆแล้ว ที่ตามจริงอะ ที่คนเรามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเนาะ พี่ปายอยากจับมือถ่ายรูปบ้างจัง โอ้ได้แค่แอบมอง มีโอกาส ก็มาเจอกันครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ให้มีความสุขใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ แล้วก็ แฮปปี้ในสิ่งที่ทำก็พอแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกลับไปเสมอเลย ยังไม่ได้ใช้นี่ร้านเพลินเลยนะครับ เดี๋ยวงั้นจะขอตัวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำเล่นกีตาร์สักแป๊บแล้วก็จะนอนแล้วดูมาตานอนนะครับ ยังไงก็วันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆคนเลย Happy Birthday to you รักนะครับ